กุ๊บกิ๊บร้องไห้หนักมากเมื่อเห็นลีเดียโพสต์คลิปล่าสุดในชุดผู้ป่วยค่ะ หลังจากที่ลีเดียและแมทธิวได้กลับมาเจอลูกๆ ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันสักที สร้างความตื้นตันให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะ ภาพที่หลายคนนั้นรอคอยก็คือ การที่ลีเดียและแมทธิวหายจากอาการป่วยโควิด -19 และได้กลับบ้าน วินาทีที่ลีเดียได้กอดลูกบอกได้เลยว่าทำหลายคนถึงกับน้ำตาคลอเลยล่ะค่ะล่าสุดสาวลีเดียได้โพสต์คลิปร้องเพลงในห้องน้ำในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลด้วยพลังเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอเองทำเอาหลายคนซึ้งน้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวกุ๊บกิ๊บที่มาคอมเมนต์ว่าร้องไห้หนักมาก รวมถึงหลายๆคนที่น้ำตาไหลไม่หยุดไปตามๆกันค่ะ ยังไงก็ตามทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ที่ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีค่ะ